สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์2คัน2ยี่ห้อ2รุ่นนะครับก็คือวันนี้วันอังคารที่10ใช่ไหมโจวันนี้ ครูก็กำลังนะครับไปทำการแก้ไขปัญหารถ Yamaha Spark 115i อยู่นะครับ ก็โจก็บอกว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดมาด้อมๆมองๆอยู่ <laughs> ครูก็หันไปนะเห็นก็หุ่นท้วมๆหน่อยทีแรกก็คิดว่าลูกศิษย์ครูอ่ะไอ้ที่มันชอบเรียกครูว่า teacher teacher นะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับก็เป็นเจ้าของรถซูซูกิตาแมนนะไม่ใช่ซูซูกิสแมัชนะครับ ครูก็เลยเดินมาถามว่ามีอะไรยังไงหรือครับ เจ้าของก็แจ้งมาว่า รถของเขาเนี่ยมีปัญหาน้ำมันเครื่องมันหยดอยากจะเอามาให้ครูเนี่ยดูให้หน่อยว่าสาเหตุมันเกิดจากตรงจุดไหน ทีเนี้ยทีแรกรถเนี่ยมาจอดอยู่ทางด้านหลังครูนะครับครูก็เลยบอกให้โจเนี่ยเขาเข็นมาจอดตรงนี้ พอเข็นมาจอดปุ๊บเมื่อโจเข็นรถเนี่ยจะได้ยินเสียงมันเอียดอาดเอียดอาดครูก็บอกว่าเนี่ยเบรกมันคงจะติดด้วยมีปัญหาระบบเบรก ทางเจ้าของก็บอกครูมาว่าผมก็ทำอย่างที่ครูบอกอ่ะให้เอาโซ่เนี่ยไปแช่น้ำมันเกียร์ มันคนละส่วนกันนะครับ ตรงโซ่เนี่ยมันคือเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยนะครับเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเนี่ยคือปัญหามันเกิดจากระบบเบรกของเราเนี่ยมันฝืดมันสกปรกมันติดตาย ทีนี้พอมาจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บครูขออนุญาตขยับกล้องเพื่อไปอธิบายนะครับ ทีแรกเลยเนี่ยครูอยู่ทางด้านขวาของรถเดี๋ยวฝั่งนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนะไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตเก็บขาตั้งกล้องด้วยนะ เวลาถ่ายทำนะครับคือครูก็อยากให้เราเห็นไปตามจุดนั้นก็ต้องมีการขยับ นะฮะก็สั่นสะเทือนบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครูก็มาดูนะครับครูก็บอกเลยจุดแรกของคุณเนี่ยที่มีปัญหาเลยคืออะไรครับโอลิงก้านวัดน้ำมันเครื่องอันนี้คือเขาไม่ได้ลืมนะโจเขามาเช็คน้ำมันเครื่องให้เนี่ยท่านเห็นไหมครับ โอลิงก้านวัดน้ำมันเครื่องอย่างที่ครูบอกว่าโอลิงเนี่ยมันตัวละแค่ไม่เกิน20 บาทเอาแต่เราไม่เปลี่ยนถูกไหมฮะ แล้วเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปมันก็ดันออกมามันก็จะเยิ้ม1จุดนะ2เราดูตรงแกนสตาร์ทนะซีลแกนสตาร์ทอันนี้คือแห้งๆอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้รั่วแบบเห็นเด่นชัด จากนั้นตอนที่ครูอยู่ที่ฝั่งเนี่ยคือครูก็มองไป ครูก็จะเห็นตรงตัวดันโซ่เดี๋ยวครูจะข้ามไปฝั่งด้านซ้ายของรถครูก็บอกเลยว่า มีการรั่วเนี่ยจากตรงประเก็นตัวดันโซ่ด้วย เคลียร์นะแล้วครูก็ข้ามมาฝั่ง ด้านซ้ายของรถเมื่อเราขึ้นคล่อมรถ แล้วจะสอดคล้องกับตรงที่เจ้าของเขาชี้ว่าเนี่ยมันรั่วมันหยดอยู่แถวแถวนี้ใช่เปล่าเราก็มาทำไมครับคอวส คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ แต่ถ้าเกิดคอวย อันนั้นคือคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับเราก็มาดูครับนี่นะฮะ เห็นไหมตรงตัวดันโซ่เนี่ย ก็จะมีคราบน้ำมันอยู่ครูก็บอกตรงนี้คือ1ใช่ไหมครับประเก็นตรงตัวดันโซ่แล้วก็อาจจะรั่วมาจากอะไรครับไอ้ยางปิด ตอนนี้คือเราวิเคราะห์อยู่นะเรายังไม่ได้สังเคราะห์ลงไปนะครับ ประเก็น แล้วก็อะไรครับตัวยางปิดยางอุด2ครูก็บอกต่อไปตรงนี้คืออะไรครับปากเกนตีนเสื้อ ถูกไหมฮะปากเกนตีนเสื้อ3ตรงนี้คือปะเก็นฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟตรงนี้จะมีปะเก็น4ตรงเนี้ยมันเป็นน็อตสำหรับใช้ดูมาร์กตรงเนี้ยมันจะมีแหวน ถ้าเกิดมันเป็นรอยขันไม่แน่นหรือมันล้าวอะไรก็แล้วแต่ก็ซึมออกมาได้5ตรงเนี้ยมันเป็นยางเวลาใช้ไปยางมันจะหดตัวมันจะแข็งก็ซึมออกมาได้ ชัดเจนอยู่ตรงนี้ตรงไอ้ฝาปิดกรองน้ำมันเครื่องไม่มีนะ พอดูเสร็จคือครูก็บอกว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยคือเราจะต้องล้างทำความสะอาดตรงบริเวณนี้ก่อนคุณจะใช้อะไรล้างคือเรื่องของคุณใช่ไหมครับ ต้องใช้อะไรล้างครับครูนะเอายาสระผมมาล้างก็ได้มั้งนะครับ นะไปล้างทำความสะอาดมาพอล้างทำความสะอาดเสร็จเช็คน้ำมันเครื่องให้ได้ตามปริมาณใช่ป่ะครับแล้วเราก็ทำไมครับติดเครื่อง พอเราติดเครื่องเสร็จเราก็จะมาดูว่ามันซึมมาจากตรงไหน แต่ในกรณีของคันเนี่ยคือครูสรุปว่าซึมออกมาจากประเก็นตีนเสื้อ นะจากประเก็นตีนเสื้อจะเนื่องจากว่าใช้งานมานานประเก็นมันเปื่อยขาดน็อตมันทำไมครับไม่ได้มากวดซ้ำใช่ป่ะครับไม่ได้ขันค่าแรงบิดซ้ำอะไรก็ว่านไปหรือเครื่องตัวเนี้ยเคยผ่านการถอดประกอบมา แล้วทำอะไรครับผิวสัมผัสของแข้งกับผิวสัมผัสของเสื้อสูบตีนเสื้อสูบเป็นรอยประเก็นเอาไม่อยู่ อันนี้คือครูก็วินิจฉัยให้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีรั่วมาจากแถวแถวโซนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีอะไรครับซีลสเตอร์หน้าซีลสเตอร์หน้าเพราะว่าต้องเปิดตัวนี้ดูถูกไหมฮะ ส่วนคันนี้ซีลแกนเกียร์เนี่ยไม่รั่วซีลแกนเกียร์แห้งๆแล้วตรงเนี้ยจะมีอีกหนึ่งจุดก็คืออะไรครับ O-ring สวิตช์บอกเกียร์ นะฮะ O-ring สวิตช์บอกเกียร์ก็วินิจฉัยไปประมาณนี้ก่อน จากนั้นนะครับครูก็มาที่ล้อหลังเขาที่เขาบอกว่าเขาเอาโซ่เนี่ยไปแช่น้ำมันเกียร์เหมือนที่ครูทำคลิปให้ดูอ่ะเพื่อถนอมเพื่อลดเสียงดังจากโซ่ พอครูมาที่ล้อหลังเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นยางยี่ห้อ Maxxis อันนี้เป็นยางของรถ Yamaha Spark 115i Yamaha Finn ของเดิม Suzuki Taman เนี่ยนะครับมันใช้แค่250 17แต่อันเนี้ยเขายางเบอร์ 2.75 17มาใช้ก็ไม่เป็นไรครับยางมันใหญ่มันอ้วนก็เกาะถนนดีใช่ป่ะครับรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีแต่มันจะเปลืองแรงกินกำลังและเปลืองน้ำมัน ครูก็บอกว่าอันนี้คุณใส่ยางเกินสเปคนะแต่ไม่เป็นไร จากนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน นะครับ ครูก็มาหมุนล้อครูหมุนล้อท่านดูนะนี่ล้อหมุนคล่องเลยไม่ได้ติดอะไรนะแต่ดูนะพอครูขยับล้อนี่
ลูกปืนล้อ
เดี๋ยวครูตั้งมุมนี้ คืออันนี้เราไม่ได้เอาเจ้าของเขามาประจานอะไรนะครับเราก็วินิจฉัยไปดูแม่แล้วเราจะได้แก้ไขให้เขาเห็นก่อน จะบอกว่าครูเอาเจ้าของรถมาประจานไม่ใช่นี่เห็นไหมครับนี่ ลูกปืนล้อลูกปืนดุมสเตอร์มันทำไมครับมันแตกหรือมันอาจจะทำไมครับเบ้ามันแตกเบ้ามันหลวมเราต้องสันนิษฐานอย่างนี้ก่อนนี่เห็นไหมนี่ ครูขยับมาที่มุมนี้เลยเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆโอ้โหขอบคุณโจมากเลยมายืนเป็นพิตตี้กลางร่มให้ครูเนี่ยตอนเช้าร้อนนี่เห็นไหมนี่ดูนะนี่ท่านดูนะเห็นไหมนี่ เสร็จแล้วนะครูให้ดูต่อนะครับอันเนี้ย ถ้าเป็นเด็กอาชีวะเนี่ยนะเด็กช่างเนี่ยคือโดนฟันมาเหวอเลยท่านดูยางเห็นไหมครับ
โอ้
เนี่ยดูก่อนนะนี่เนี่ยล้อเห็นนะนี่คอนอย่างนี้เลยนะนี่ นะ
รู้
เนี่ยครูก็บอกขี่ไปนี่เลื้อยเป็นงูเลยเจ้าของบอกใช่ครับ
อยู่แล้ว
เสร็จแล้วมาดูต่อนี่ท่านดูแผล นี่ท่านเห็นแผลไหมครับเนี่ย
เป็นเด็กอาชีวะเลยนะ
เป็นไง นี่
โอเค
อันเนี้ยไปโดนอะไรคมๆบาดมาคือครูไม่รู้นะครับเนี่ย
โอ้ยาวเลยอะ
เจ้าของรถไม่ทราบอะ
ยาวเลย
นะแต่ที่แน่ๆคือควรจะต้องแก้ถูกไหมครับลูกปืนเนี่ยแต่เราไม่รู้นะลูกปืนล้อลูกปืนดุมสเตอร์หรือว่าบ่าลูกปืนมันพังมาแล้วเราไม่รู้โอเคนะตรงนี้ จากนั้นครูก็มาที่ล้อหน้า
พี่ปุ้ยต้องกดล้อหน้า
กดท้าย
กดท้าย
เดี๋ยวครูขออนุญาตหาจุดตั้งกล้องก่อน อันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนยางในมาใหม่นะจุ๊บยางเหลืองอลามอยู่เลยนะครับนี่นะการเป็นช่างที่ดีคือคุณต้องสังเกตนะครับ แต่แล้วครูก็ให้ใครไม่รู้ครูมาจับโช้คแล้วครูก็หมุนล้อ
โอ้โห
เนี่ย
ล้อหน้าแล้ว
ล้อหน้าฝืดนะฮะ จะมีปัญหาครับเพราะอะไรครับมันเป็นดัมเบรกท่านเห็นไหมครับตรงนี้อะไรครับ สะสมขี้ดินมาเพียบเลยใช่เปล่ามันเป็นกลไกมันเป็น mechanic เพราะฉะนั้นพอนานๆเข้าพอมีขี้ดินมาสะสมเนี่ยปุ๊บ มันจะไม่คลายตัวแล้วกดโจเบรกแล้วปล่อยเนี่ย อันนี้ต้องถอดมาล้างทำความสะอาด แล้วในขณะเดียวกันคือครูก็เช็คลูกปืนล้อ ข้างหน้าเนี่ยลูกปืนล้อเนี่ยไม่ได้แตกแบบเด่นชัดอะไร นะหรืออาจจะเกิดจากอะไรครับก่อนหน้านี้เขาไปเปลี่ยนยางมาเนี่ยที่ครูบอกจุ๊บยังเหลืองอลามอยู่เลย เห็นไหมเนี่ย จุ๊บยางในยังเหลืองเนี่ยรอยตรงนี้ยังขาวๆใหม่ๆยังถลอกอยู่เลย แล้วช่างเขาอาจจะทำไมครับมาขันตัวปรับตั้งตรงนี้เข้าไปเยอะถูกไหมครับก็เลยคือเบรกมันทำไมครับ
ใช่ มันเลย
เบรกมันตื้นมันแน่นประมาณนั้น
แน่น มันเลย
นะของซูซูกิตาแมนจะมีอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ในขณะที่กำลังวินิจฉัยตรงนี้อยู่ปุ๊บ มาอีกคันหนึ่งไปดู Honda PCX 150นะเช้านี้อะไรนะ งานเข้านะเจ้าของแจ้งว่ารถสตาร์ทไม่ติด นะครับรถสตาร์ทไม่ติดครูเลยบอกว่ามันมีซูซูกิสแมัชจอดอยู่ตรงนั้นแล้วมันร้อนก็เลยให้โจเนี่ยเข็นขึ้นมาจอดตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็มาทำการเปิดสวิตช์ ปรากฏว่าทีแรกที่เปิดสวิตช์เนี่ยไอ้หลอด FI หลอด Engine Check เขาจะติดอย่างนี้แล้วเขาจะดับ แล้วปรากฏว่าไอ้หลอดเนี่ยเตือนอุณหภูมิเนี่ย
ค้าง
ติดแดงแจ๋ค้างไม่ยอมดับเลย นะครูก็บอกแล้วรถคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนซึ่งทางเจ้าของก็บอกมันติดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่เปล่า ปกติมันต้องไม่ติด
ไม่ ติด
ถ้ามันติดเมื่อไหร่เพราะครูเคยบอกไปแล้วว่า รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะรุ่นใหม่ๆเหมือนกับเขาลดต้นทุน เขาจะไม่ทำไอ้เกจความร้อนที่เป็นเข็มหรือเป็นแถบดิจิตอลถูกไหมเพื่อให้เห็นระดับอุณหภูมิ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดใช้เป็นอย่างเนี้ยมันโชว์เมื่อไหร่คือมันทำไมล่ะครับ
มันฮีทแล้ว
มันฮีทมันร้อนนั่นคือหายนะ ถูกไหม
ใช่
อันนี้คือครูก็ไม่ได้ว่าเจ้าของนะคือเขาไม่ใช่ช่างครูก็บอกว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องความร้อนแต่เขาบอกว่ามันติดมาก่อนหน้านี้ แล้วเราก็ให้โจเนี่ยมาทำการถอด ป้ามาทำอะไรเปิดเบาะ เพื่อทำไมครับจะเช็คแบตเตอรี่
เช็คแบตเตอรี่
เจอปัญหาอีกพอเปิดเบาะจะเช็คแบตเตอรี่ปรากฏว่าไอ้หูยึดเบาะเนี่ยมันหักหมดเลย นะพอหูยึดเบาะมันหักเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยท่านผู้ชมคิดตามครูหน่อยนะเอาฝามันมาครับ
ฝาทีนี้ฮะ
โจทำเสมือนตอนนั้นก่อน ปกติเนี่ย
ไม่ต้องอัด
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปิดแบตเตอรี่ตรงนี้มันจะมีพุกหนึ่งตัวใช่เปล่าแล้วเราเอาพุกออกฝานี้เราก็ทำไมครับเอาออกเลยปรากฏว่าครูก็บอกโจว่ามันไม่มีพุกแล้วล่ะดึงออกไม่ได้นี่ครับติดบอดี้การ์ดครับ
เปิด ง่ายๆ <laughs>
อันนี้คืองาน DIY ใช่ไหมครับ DIY เนี่ยเขาก็เอาอะไรครับแผ่นเหล็กมาล็อกใส่เกลียวปล่อยใส่น็อตนี่กว่าจะถอดมาได้
อืม
อ่ะโอเคนะเพื่อเราจะดูแบตเตอรี่นะครับสภาพมันเป็นอย่างไร
12.8 นะ
อ่ะ จากนั้นครูก็จะไหมครับบอกเขาว่าไอ้รุ่นเนี้ย ถ้ามันจะสตาร์ทติดเนี่ยมันต้องกำเบรกทางด้านซ้าย
ใช่
เพราะว่ามันจะใช้สวิตช์ตัวหนึ่งส่วนเวลาครูสอนเนี่ยใครจะขำจะอะไรบอกไม่ได้สนใจ ของ Honda เนี่ย นะรุ่นนี้นะถ้าจะสตาร์ทติดจะต้องผ่านสวิตช์ตัวหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าสวิตช์
อิน
inhibitor ถูกไหมฮะ กำเบรกข้างขวาไม่ติดอยู่แล้วครูก็มากำเบรกตามปกติ แล้วครูก็สตาร์ทปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกอย่างคือเงียบนิ่งสนิท ถูกไหมฮะ อันนี้โจผ้าหลบก่อน เดี๋ยวดูนะนี่คือจำลองสถานการณ์ที่เวลาครูวินิจฉัยตรวจสอบนี่นะครูเปิดสวิตช์เห็นไหมครับแล้วปัดกวาด FI ติดระดับใช่ป่ะครับ
อืม
แล้วครูก็ลองกดแต่
โอ้โหดังแป๊บ
ดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะ ครูบีบเบรกซ้ายเบรกหลังกดสตาร์ท
เบรกหลังไหมนะ เงียบ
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 ใช่ป่ะครับ เจ้าของบอกว่า มันติดได้อยู่กึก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 
อืม
มันติดยังไงเจ้าของบอกว่าจะต้องทำไมครับเบรกนี้จะต้องทำไมครับนี่กำนี่เนี่ยดูแขนกูนะนี่เส้นเอ็นขึ้นเลยเอ้า
ไม่ขึ้นอีก
เนี่ย
ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะ
ท่านผู้ชมต้องคิดดูนะ ถ้ามาปรึกษากับครูตั้งแต่ทีแรกนี่คือครูต้องทำไมก่อนละครับแนะนำให้คุณแก้ปัญหาสวิตช์ตัวนี้ก่อนใช่เปล่า
ใช่
แก้ปัญหาสวิตช์ inhibitor ก่อน
อือฮึ
เพราะถ้ารถมันสมบูรณ์เนี่ยคือคุณแค่บีบเบรก
เบา
เบาๆไม่ต้องแรงสวิตช์ต้องต่อวงจร
ๆใช่
แต่ไม่รู้นะเจ้าของเนี่ยเขาบีบเบรกให้ครูได้เนี่ยอ้าว โจอ้าว
ครับ
อ้าว
ให้เจ้าของ
เจ้าของอ้าว
เจ้าของลอง
นี่เจ้าของเขารู้ไหมโอเคนะ เจ้าของสตาร์ท
เดี๋ยวผมลองดู
ก็จะได้ยินเสียงอย่างนี้ใช่ป่ะครับโอเคพอ
เด็ก
เห็นไหมของบางอย่างมันต้องรู้ขออนุญาตถ่ายรูปเจ้าของนะไม่ว่านะของบางอย่างมันย้อนมันต้องรู้ใจใช่ป่ะครับเจ้าของบอกก็ผมบีบเบรกสตาร์ทได้แล้วทำไมครูบีบไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันยังไงเนื่องจากคันเนี้ย
นานหรือยัง
เขาใส่อุปกรณ์เนี่ยไหมมือเบรกแต่งมา โอเคนะ เราสันนิษฐานเบื้องต้นแบตยังมีไฟอยู่เพราะอะไรบีบแต่ สนั่นหวั่นไหวแต่เราบีบเบรกหลังแล้วสตาร์ทไม่ทำงานเพราะว่าสวิตช์มันมีปัญหาแต่เจ้าของอ่ะเขาใช้อยู่เขารู้ไตมันอยู่
รู้จักหลัก
แล้วพอเขาสตาร์ทปุ๊บมันจะมีเสียงแกะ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  ครูก็บอกว่า อาจจะมีปัญหาสูบติดเนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้งเจ้าของบอกว่าไง
เปลี่ยนมา2 วัน
เปลี่ยนมาสอง
เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อ2 วันคืออันนี้คือเราไม่ได้บอกเจ้าของโกหกเราก็เชื่อเขาในระดับหนึ่งครูก็บอกให้โจมาเช็คน้ำมันเครื่องเอ้าหมุนหน้าใหม่
ติดปลายก้าน
เราต้องพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็น อันนี้คือครูเนี่ยเช็ดทำความสะอาดแล้วนะทีนี้คือมา time machine ย้อนลำดับให้ดูใหม่ คือเราดูไว้เป็นอะไรนะเป็นกรณีศึกษานะครับเราจะได้ไปดูแลรถของเรานะครับเข้าใจนะคือเขาไม่ใช่ช่างเขาเป็น user เป็นแค่ผู้ใช้ ตรงนี้ครูบอกแล้วนะโจเขาทำความสะอาดเช็คไปแล้วนะเดี๋ยวท่านจะบอกครูสอนแต่ทำไมโจไม่ทำความสะอาดเขาทำความสะอาดเช็คไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าของแจ้งว่าเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ2 วันอ้าว แล้วรถจอดอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ได้ระดับด้วยนะครับพื้นได้ระดับ
หนึ่งสอง
เนี่ย
ยังไม่ติดแล้ว
ท่านดูนะโจต้องเอามือบังข้างหลังตรงนี้ให้ผมหน่อย
ไม่มีแล้วฮะ
เนี่ย น้ำมันเครื่องไม่มีติดปลายก้านวัดเลยใช่ป่ะครับ
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าเจ้าของโกหกไม่ได้เปลี่ยนนะแต่เราเป็นช่างคือเรารู้ว่ารถคันนี้มีปัญหากินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องสูญหาย
อืม อืม
ส่วนมันจะสูญหายไปทางไหนนะตอนนี้ยังไม่เกี่ยวกับเราถูกไหมครับแต่ที่แน่มีรั่วแน่นอนเลยแล้วเจ้าของก็แจ้งครูได้ว่าเวลาติดเครื่องทำไมครับ
ใช่
ควันขึ้น
ควันมันไหลควันมันขึ้น
ควันขึ้น
เคลียร์นะ แล้วจากนั้นย้อนกลับไปตรงที่ครูบอกว่าตอนครูเปิดสวิตช์กุญแจทีแรกเนี่ย
อ๋อ
ไอหลอดอุณหภูมิเนี่ยทำไมครับมันติดค้างแดงแจ๋เลยปิดไปเลยฮะปิดไปเลย ครูก็มาหาก่อนดูแล้วไอ้รุ่นเนี้ยถังพักน้ำเขาอยู่ข้างบน นั้นอยู่ดีๆไปเปิดฝาหม้อน้ำไม่ได้น้ำจะทำไมครับไหลออกเลยเห็นไหม มาเรียนกับครูครูสอนจนขนาดนี้นะครูก็เจอแล้วอยู่นี้ครูก็เปิดฝามันออก นี่นะนิ้วชี้ครูนะครูไม่ใช้นิ้วกลางนะครับนี่นิ้วชี้ครูก็จิ้มลงไปเลยเนี่ยควาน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 
แห้ง
ไม่มีน้ำเลย
น้ำหาย
ถูกไหมฮะไม่มีน้ำเลยแล้วครูก็พยายามส่องดูไม่มี รู้แล้วครูก็มาที่ตรงนี้ต่อ ขออนุญาตตั้งกล้องนะ ดูช่องครูก็เหมือนสตอรี่นะครับ ครูจะมาทำไมครับ มาทำการเปิดฝาหม้อน้ำเช็ค ทีนี้เวลาเปิดเนี่ยอยู่ดีๆไปเปิดฝาไม่ได้มันจะติดกาดหม้อน้ำก็จะต้องทำไมครับถอดน็อตยึดกาดหม้อน้ำ2ตัว พอถอดน็อตยึดกาดหม้อน้ำ2ตัวเสร็จยังติดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ มันก็จะต้องทำไมครับถอดเปลือกหรือชุดสีตรงนี้ พอถอดเปลือกชุดสีเสร็จครูก็คลายน็อตได้3ตัวก็ไม่จำเป็นจะต้องเอากาดออกนะครับขอแค่เราเปิดฝาหม้อน้ำได้ แล้วตอนที่ก่อนหน้าเนี่ยเหมือนรถเขาวิ่งมาใช่ป่ะครับ วิ่งมาระดับใช่ป่ะ วิ่งมาระดับพูดง่ายภาษาช่างเขาเรียกเครื่องยนต์อะไรครับ
ดับ
น็
น็อก
อกคามือ ถ้าเป็นรถยนต์รถกระบะเรียกน็อกคาตีนใช่ไหมครับ เพราะนั้นตอนโจมาหมุนก้านวัดโจยังร้องอุ้ยสะดุ้งใช่เปล่า
ใช่
เพราะฉะนั้นผ้าไปไหนวะ
เอาของเขาก่อนก็ได้
โอเคยิ้มแป๊บหนึ่ง
อายุ
เพราะนั้นเวลาเราจะเช็คตรงเนี้ย
มันน็ อกมาอากาศ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะกูอยากจะรีบโชว์สมมุตินะเจ้าของเป็นสุภาพสตรีสาวสวยเลยแหมพี่ปุ้ยเนี่ยตัวดีเลยพญานาคอยู่บนหัวเลยครับอยากจะโชว์สาวทำไมครับร้อนก็ร้อนใช่ไหมแต่ต้องทนใช่ไหมครับเอามือกดแล้วเปิดไอ้น้ำมันอาจจะทำไมครับ
พุ่งขึ้นมา
พุ่งขึ้น เนี่ยเวลามาเรียนกับครูพวกนี้คือครูสอนให้หมดเลย ครูก็หาผ้าผืนหนึ่งหนาๆหน่อยมาทำไมครับมาโป๊ะ
โป๊ะ
โป๊ะเสร็จเนื่องจากมันไม่ได้ร้อนจัดนะถ้าร้อนจัดผ้าผืนนี้คือครูต้องไปชุบน้ำ
ใช่
นี่มันไม่ได้ร้อนจัดเท่าไหร่ก็โป๊ะโป๊ะเสร็จก็ทำไมครับเปิดหน่อยนึง
บิด ค่อยๆค่อยๆ
เราไม่ได้เปิดทีเดียวนะ360เราบิดไปสักเท่าไหร่90อะไรก็ว่าไปบิดปุ๊บ
ค่อย
ครูก็ฟังเสียงไม่มีเสียงฟี่ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหมแล้วโจทำงานอยู่ฝั่งนู้นครูยังบอกโจระวังหน่อยนะ จากนั้นครูก็เปิดต่อปุ๊บเนี่ยมีอะไรเรียบร้อยครูก็เปิด ครูก็บอกเขาไปว่า ถ้ามันมีน้ำอยู่ในระบบน้ำจะต้องทำไมครับไหลแล้วล้นใช่เปล่าแต่ปรากฏว่าคันนี้ ไม่มีน้ำไหลออกมาเลย เรามาดูร่วมกัน เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือครูเอาโทรศัพท์จ่อเข้ามาให้ท่านเห็นเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูครับมีน้ำไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นสรุปรถคันนี้ที่วิ่งวิ่งมาแล้วเครื่องยนต์มันดับ
แห้ง
ก็คือเกิดจาก2สาเหตุหลักคือ1น้ำมันเครื่องแห้งแต่ไม่ได้แห้งแบบแกลกถูกไหมครับไม่ได้แห้งแกลกแต่สาเหตุหลักที่น็อกเลยคืออะไรครับ
น้ำหม้อน้ำ
น้ำหม้อน้ำไม่มีแห้ง
ไม่มีแห้ง
ทีนี้เดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูต่อว่ามีน้ำเหลือมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวครูจะถอดกาดอันนี้ออก แล้วเดี๋ยวจะคายอะไรครับหางปลาตัวนี้ให้ดู นี่ ว่า มีน้ำไหมถ้ามีเท่าไหร่นั้นช่วงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อไปเตรียมอะไรครับ อุปกรณ์มาถอดแล้วก็ขันมาลองน้ำนะสักครู่นะ กลับมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาต ข้ามเครื่องมือเดี๋ยวโจดึงกระดาษหลบไปนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าข้ามเครื่องมือข้ามอุปกรณ์อะไรนะครับครูขออนุญาตมานั่งฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ดูพร้อมกันว่ามันจะมีน้ำเหลือบ้างไหมนะครับ ไม่ได้ไปแอบดูดตรงไหนนะครับนะ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้โหจึงนึงพอมีพอพอโอ้โห
มีน้ำออกมาพร้อมกับเศษสนิม
เหลือง เศษดินเศษสนิม
พี่ปุ้ยไปเอาขวดสปอนเซอร์มาให้ขวดหนึ่ง
จึง
เดี๋ยวครูจะขอหยุดวิดีโออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเอาน้ำที่ถ่ายอันนี้คือเจ้าของรถ อะไรนะ PCX กับเจ้าของรถ Suzuki ตาแมนยังเป็นพยาธิอยู่นะครับ <laughs> ว่าอันนี้เราถอดมาเราไม่ได้ไปแอบไปหมกอะไรของเขานะครับนี่แล้วเดี๋ยวเรามาตวงให้ดูว่ามันเหลือน้ำในหม้อน้ำเท่าไหร่หยุดวิดีโอก่อนมารับชมกันต่อพี่ปุ้ยไปเอาขวดมาให้ครูแล้วนะครับ กลวยแล้วเรามาเทน้ำดูกัน ขวดเครื่องดื่มเกลือแร่ขวดเนี้ยจุ250 ซีซีนะครับ250 ซีซีจะอยู่ประมาณนี้ นะ120 125จะอยู่ประมาณนี้ใช่เปล่าเนี่ย อันนี้คือเดาสันนิษฐานในเบื้องต้นมีน้ำอยู่ในระบบแค่50 ซีซี
50 ซีซี
แล้วเจ้าของก็คงขับรถมาด้วยความเร็วในระดับหนึ่งเครื่องมันร้อนจัดถูกป่ะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคันนี้ระบบระบายความร้อนทำหน้าที่หลักในการระบายความร้อนแล้วระบบหลักมีน้ำเหลืออยู่แค่นี้
ความร้อน 50
ส่วนระบบหล่อลื่นคือน้ำมันเครื่องเป็นระบบที่รองลงไปถูกไหมครับช่วยในการระบายความร้อนได้อีกในระดับหนึ่งแต่ปริมาณน้ำมันเครื่องก็ไม่ติดก้านวัด เท่ากับว่าระบบหลักกับระบบรองเนี่ยบกพร่องทั้งคู่ สรุปรถคันนี้สูบติดครับลูกเบรกก้านล็อกอะไรก็ว่าไป นะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่างที่ครูบอกว่าเวลาเรามีรถเนี่ยเราต้องดูมันด้วย บางทีคนเอารถมาซ่อมกับครูที่โรงเรียนเนี่ยอย่ามองว่าครูเนี่ยเป็นหัวการค้าคือเรามองถึงครูเนี่ยหวังดีต่อเจ้าของรถว่า อันนี้ไม่สมบูรณ์นะให้แก้ไขจะแก้วันนี้หรือโอกาสหน้าจะได้รู้ บางคนโอ้ใช้ก่อนไม่เป็นไรเราไม่ต้องเปลี่ยน บางคนเราออกไปพูดข้างนอกว่าเปลี่ยนอยากจะขายของอยากจะได้ตังค่าของค่าอะไรก็คิดซะแบบนี้ครับ แล้วสุดท้ายก็ทำไมครับรถพังรถมีปัญหา พอเจอปัญหาประสบด้วยตัวเองปุ๊บก่อนจบคลิปประโยคอมตะจะมาทันทีครับรู้อะไรก็ไม่สู้
รู้งี้ รู้งี้
รู้งี้นะครับ
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะคงจะได้ความรู้ในการเอาไปดูแลรักษารถของตัวเองได้ถึง2คันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ